ณ จัตุรัสกลาง นี่คือโล่ของเทพีสงคราม รูเนอร์ที่เซเรนากำลังใช้อยู่งั้นสินะ ยูยะ ขอบคุณที่รอ ชุดนี้เป็นยังไงบ้างคะ ดูเหมาะกับเธอมากเลย เราก็จะไม่คิดว่าจะมีใครดูออกว่าเป็นเจ้าหญิงรูร่าหรอกนะ จริงหรอข้ายังเชื่อ ขอบคุณที่เอาโล่ให้ฉันดูนะ อย่างที่คิดมันเป็นอาวุธชั้นหนึ่งของเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรราชูจริงๆนั่นแหละนะ ฉันขอถามอะไรเธอหน่อยได้หรือเปล่า ได้สิ อะไรหรอ เธอรู้จักเทพีสงครามบรูเนอร์หรือเปล่า อืม แน่นอน รู้จักสิ เธอเป็นถึงบรรพบุรุษของราชวงศ์ เป็นนักรบที่ได้รับการกล่าวขานว่าแข็งแกร่งที่สุดเลยล่ะค่ะ แล้วมีอะไรผิดปกติงั้นหรอคะ ฉันรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจตั้งแต่เจอเซเรนาแล้วล่ะ จริงๆแล้วเทพีสงครามบรูเนอร์ไม่ได้ใช้ดาบเลยไม่ใช่หรอ ฉันเคยอ่านในหนังสือมานะ ที่จริงมันก็แค่ข้อความที่โผล่ขึ้นมาในหัวของฉันเท่านั้นแหละ นั่นคือของปลอมค่ะ เทพีสงครามบรูเนอร์เป็นที่รู้จักในเรื่องความกล้าหาญและวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของเธอค่ะ และฉันก็ไม่คิดว่าจะเอาชนะศัตรูได้ด้วยแค่โล่ดอกนะคะ โล่ของรูเนอร์ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อทิ่มแทงและตัดศัตรูหรอกหรอ นั่นไม่เป็นความจริงค่ะ โล่ของรูเนอร์นั้นถูกสืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นจนมาถึงหญิงสาวผมสีเงิน นั่นก็คือฉันที่กำลังใช้มันอยู่ตอนนี้ แต่ว่าฉันไม่สามารถแม้แต่จะโจมตีด้วยโล่นั้นได้ด้วยซ้ำ กล่าวคือมันก็แค่โล่ที่ได้รับการสืบทอดกันมาเท่านั้นเอง แต่ว่ามันมีลูกเล่นอะไรที่ถูกเคลอเรียนไปหรือเปล่านะ เอาละมาพิสูจน์กันว่าสิ่งที่ฉันพูดไปนั้นเป็นความจริง ยังไงหรอ ฉันจะใช้แค่โล่ของรูเดอร์ หมายถึงโล่ของเซเรนานั่นแหละนะ เซเรนาเรามาฝึกการต่อสู้ด้วยดาบไม้แล้วก็โล่จำลองกัน เดี๋ยวฉันจะพยายามสร้างการต่อสู้ในรูปแบบของเทพีรูเดอร์ขึ้นมานะ อยู่ยะทำอะไรด้วยโล่นั้นไม่ได้หรอก ฉันได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ เกี่ยวกับมันทั้งหมดในราชวงศ์ราซูแล้วก็ที่โรงเรียนแห่งรูเนอร์มาแล้ว อ่า ลองดูเดี๋ยวรู้เอง คิดว่าจะเอาชนะด้วยโล่นั้นได้จริงๆหรอคะ เออ จะเมื่อไหร่ก็จัดมาได้เลย ฉันสามารถบอกได้เลยว่าทักษะในการใช้ดาบมือเดียว เซเรนานั้นน่าจะอยู่ใกล้เคียงอันดับต้นๆเลย หรือไม่เธอก็ทำได้ดีอยู่แล้วตามวัยของเธอ แค่นี้เองหรอ ในช่องว่างนี้ ฉันสามารถฆ่าเธอได้ตั้งเจ็ดครั้งเลยนะ ยังหรอกจากนี้ไปตั้งหากค่ะ เมื่อตั้งหลักได้แล้ว เอ๊ะ เราก็ยิงหลบหลีกและโจมตีในเวลาเดียวกัน แต่ด้วยระยะขนาดนี้ด้วยโล่คงจะเข้ามาไม่ถึงตัวเราแน่ มันถึงตัวเรา นี่แหละคือวิธีที่เทพีสงครามรูน่าใช้ต่อสู้ บนโลกมันมีกลไกที่สร้างเดือยแหลมขึ้นมาอยู่ ด้วยเดือยแหลมนี้ก็ใช้โลหะเหลวที่ทำโดยการแปรรูปโลหะของพระเจ้า มันจะขยายออกเมื่อพลังเวทไหลผ่าน รูปร่างและความแข็งแกร่งก็สามารถเปลี่ยนได้ตามต้องการ ถ้าเธอทิ้งตัวลงต่ำอีกหน่อย ก็จะป้องกันได้ดีกว่านี้แล้วแท้ๆ เซเรนาฟังอยู่หรือเปล่า เราทำเกินไปหน่อยหรือเปล่านะ เซเรนา เออไม่นะ ฉันหมายถึงเซเรนาอยู่ยะอย่ามองนะ กลับมาแล้ว ยินดีต้อนรับกลับ อยู่ยะในที่สุดรูน่าก็รู้สึกดีขึ้นแล้ว และก็จะไม่ดื่มเหล้าอีกต่อไปแล้วด้วย ทิวล่ะเป็นไงบ้าง ฉันอยู่ตรงนี้ เกิดอะไรขึ้นกับแก้มของยูยะหรอ ก็หลายๆอย่างแต่นะ เออหัวฉันยังมึนๆอยู่เลย ทำไมยูยะกับเซเรน่าถึงดื่มเหล้าได้โดยไม่มีปัญหาอะไรเลยกันนะ ก็เมื่อวานเธอเล่นกระดกไวน์อย่างกะดื่มน้ำผลไม้เองเลยไม่ใช่หรอ เอาละถ้างั้นวันนี้พักเรื่องดันเจี้ยนไปก่อน แล้วพวกเรามาพักผ่อนกัน แล้วเรื่องฝึกล่ะ ไว้วันพรุ่งนี้แล้วกัน และก็รู้นะไปแต่งตัวเลย เซเลน่าการสำรวจดันเจี้ยนของวันนี้ แล้วก็การฝึกต่อสู้ถูกยกเลิกละ เธอก็ทำการฝึกการต่อสู้ด้วยหรอ รูน่า อืม เมื่อวานกับวันนี้ไม่ได้ทำนะปกติก็ทำทุกวันละนะ เซเรน่าจะเป็นอะไรไหมนะ เซเร แล้วรูน่าไม่กลัวหรอ คือว่าพวกเรามีการฝึกการต่อสู้ก่อนหน้านี้นะ และฉันคิดว่าฉันคงตายจากการโจมตีของยูยะแน่ๆ พูดตามตรงว่าฉันกลัวมากแล้วเธอล่ะ เธอไม่กลัวหรอ รูน่า ลูน่าไม่กลัวหรอก ทำไมกันล่ะ ก็เพราะเชื่อในตัวยูยะละนะ เอ๊ะ แค่นั้นหรอ แค่นั้นก็มากพอแล้วละ แต่ถ้าหากเซเรน่ากลัว ก็ควรหยุดให้ยูยะฝึกอีกต่อไปจะดีกว่า เพราะถ้าหากไม่เชื่อในตัวยูยะ มันก็แปลกที่จะให้เขาช่วยฝึกให้ยังไงเล่า ยูยะแบบนี้มันไม่แฟร์เลยนะที่ฝึกให้แต่เซเรน่าคนเดียวอ่ะ รูน่าเองก็ ทิวกำลังหลับอยู่นะ ยูยะช่วยสอนถึงวิธีการต่อสู้แบบเทพีสงครามบรูเนอร์ให้ฉันที ฉันต้องแข็งแกร่งขึ้นให้มากกว่านี้ เพราะงั้น หลังจากที่กลับมาจาก dungeon พรุ่งนี้พวกเราจะมีการฝึกกันนะ ส่วนเธอเซเรดา ฉันจะช่วยสอนเท่าที่จะทำได้เลย ขอความกรุณาด้วย ข้างใน dungeon ทุกคนไม่เป็นอะไรนะ อืม อาจจะมั้ง ไม่เป็นอะไรค่ะ พร้อมแล้ว ถ้าเจอ monster ให้ทำตามแผนที่วางไว้นะ ไปกันเถอะ เดี๋ยวก่อนทุกคน มี monster อยู่ใกล้ๆนี้ มองเห็นหรือเปล่าทิว เห็นแล้ว มีหมูป่าเขาสี่ตัวอยู่ห่างออกไปประมาณ ยี่สิบ เมตรข้างหน้า พออยู่ในความมืดแล้วมันก็มองอะไรไม่ค่อยเห็น เพราะงั้นมันโคตรอุ่นใจเลยที่รู้ตำแหน่งและจำนวนของพวก monster ได้ในทันที ไม่หรอกนะ มันไม่ได้สุดยอดอะไรขนาดนั้นหรอก ทีนี้ถึงตาเธอแล้วนะเซเรนา ค่ะ skill วอใคร นี่เซเรนาทำอะไรนะ ยืนอยู่เฉยๆไว้ก่อน เซเรนากำลังเปิดใช้ skill วอใครอยู่ ซึ่งมันจะมุ่งเน้นไปที่ความเป็นศัตรูกับ monster นะ พวกหมูป่ากำลังมาแล้ว มันไม่สนใจพวกเราเลย เอาละปล่อยให้ฉันจัดการเอง เข้าใจแล้ว เห็นไหม ใต้โล่ของเทพีรูเดอร์ มันมีกลไกที่สร้างเดแหลมออกมาอยู่ เมื่อใส่พลังเวทลงไป ใส่พลังเวทเข้าไปที่โล่ ทิ่มแทงไปที่พื้น เจาะทะลวง และก็ทิ้งน้ำหนักทั้งหมดไว้บนโล่ กำแพงป้องกัน จังหวะนี้แหละทุกคน ฟาดฟัน คมมีดนักฆ่า ลูกธนูใช้ไม่ได้ผลกับหมูป่าเขา และด้วยเซรีนใช้สายฟ้าแห่งพระเจ้าก็ไม่ได้อีก ถ้างั้น ไม่ปล่อยให้หนีหรอกนะ การโจมตีที่ได้รับจากยูยะครั้งนั้น skill โจมตีเพียงอย่างเดียวของครูเซเดอร์ โล่ฟาดฟัน นั่นมันอะไรกัน เซเรนาสุดยอดไปเลย เออ นั่นเป็นพลังที่สุดยอดมาก เซเรนา นี่คือวิธีต่อสู้ด้วยโล่ของเทพีสงครามรูนะ เราสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ เซเรนาสามารถป้องกันและโจมตีได้ด้วยงั้นเหรอ ถูกต้องครูเซเดอร์ทำได้หมดแล้ว เทคนิคก่อนหน้านี้คืออะไรหรอ มันเรียกว่าโรฟาดฟันนะ เอารีบไปกันได้แล้ว ส่วนเรื่องนี้เอาไว้คุยกันต่อหลังจากกลับถึงบ้านเธอ